กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะขมิ้นชันตาบีจีนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ขมิ้นชันตัวนี้แตกต่างจากขมิ้นชันทั่วไปที่ขายอยู่ตามร้านนะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันนะเพราะว่าราคาตรงในร้านเนี่ยมันขายยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท
อืม
มันราคาไม่แพงน้องคะแตกต่างกันนะคะเดี๋ยวพี่จะแยกความแตกต่างให้ออกไปนะคะคือขมิ้นชันทั่วไปเนี่ยเขาใส่ทั้งเปลือกนะฮะบดก็คือหมายความว่าหยิบใส่มือเนี่ยแล้วก็บดลงไปในในเครื่องบดเนี่ยเป็นบดผงออกมาก็คือทั้งเปลือกทั้งเนื้อขมิ้นเลยนะฮะ
อืม ครับใช่ อืม
แล้วก็ใส่ในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะต้อง safe ว่าใส่ขมิ้นอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวยาตัวอื่นเป็นยาตัวอื่นใส่เข้าไปด้วยนะฮะ
อืม ครับ
แต่ของ บี จี เนี่ยเขาสกัดเอาเปลือกออกเพื่อความสะอาดสกัดเอาเปลือกออกก่อนเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อเหลือเนื้อขมิ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปั๊บเนี่ยเขานำไปบดผง
ครับ
แล้วใส่ในปริมาณที่เยอะกว่าท้องตลาดคือ สี่ร้อย มิลลิกรัมน้องอาจจะไม่ต้องกิน สองสาม แผงกว่าจนมันบางทีมันจะรู้สึกว่ากว่าจะหายก็ต้องกินประมาณ สองสาม แผง
อืม
ต้องกินซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่
แต่ตัวนี้ หนึ่ง เม็ด สอง เม็ด สาม เม็ดก็รู้เรื่องแล้วนะฮะ
ครับ
ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องจุกเสียดนะคุณผู้ชมนะฮะกรดไหลย้อนนะฮะใครเป็นโรคกระเพาะกินได้เลยซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านนะฮะของดีของสะอาดของราคาถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเกรดเป็นคนละเกรดกันเพราะฉะนั้นราคามันก็ย่อมแตกต่างกัน
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้ครับหนึ่งกระปุกมี สามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะ และเราก็จัดเลยกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาท มีโปรโมชั่นด้วยครับ โปรสบายกระเป๋า ซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยแบบนี้ซื้อ ห้า กระปุกครับ ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจครับ เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วจ้ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่า
นะแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนนะฮะสนใจนะครับอยากจะติดต่อลงโฆษณากับรายการของเรานะฮะอย่าลืมแล้วกันเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วครับ ติดต่อโฆษณาที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองครับ
อ่ะมากันต่อเลยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับ เราไปดูเวที Miss Universe บ้างดีกว่าครับ ด้านของนิโคลีนนะฮะ ลงประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง จริงหรือไม่ เพราะมันมีกระแสมานะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่มีข่าวลือหนาหูเลยว่าจะมีนางงามจากเวทีใหญ่มาลงประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ก็ทำให้แฟนนางงามเนี่ยนะครับ มีการคาดเดาไปถึงสาวงามที่เคยนะฮะคาดสายสะพายไทยแลนด์แล้วก็ได้ตำแหน่งในเวทีระดับ
ค่ะ
International มาแล้วนะครับ
ไม่ต้องบอกว่ารู้เลยไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องบอกว่าใครจะรู้เลยเคยพาดสายสะพายไทยแลนด์
เออ ใช่
แล้วเคยได้ตำแหน่งระดับอินเตอร์
เออ
คุณปียนุชปานประดับ
ใช่ เดี๋ยวเขาจะมาไม่ใช่นะฮะ
อืม
นั่นก็คือคุณนิโคลีนนะฮะ
อ๋อค่ะ
พิชาภา
ค่ะ
แล้วก็แอนโทเนียด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนนะล่าสุดเนี่ยเราเขาพุ่งเป้าไปที่นิโคลีนนะ
อืม
นิโคลีนก็ออกมาไลฟ์สดทักทายแฟนๆ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการตอบประเด็นนี้ด้วยว่าจริงเปล่า ว่าจะมา Miss Universe Thailand ปีนี้นะฮะ นิโคลีนบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยยังอยู่ในการรักษาตัวจากการผ่าตัดไส้ติ่งนะฮะ
อ่าไม่
ยังไม่หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่มา
ต้องรอดูเรื่องของไทม์ไลน์จากเขาเรียกว่าทางกองทางกองแม่ก่อนว่าจะลงตัวกับการเตรียมตัวด้วยหรือเปล่านะครับเพราะจริงๆเนี่ยนะฮะถ้าจะให้ครบกระบวนการรักษาเธอต้อง
อ่าฮะ
มีการรักษาจริงๆนะแม่
ฮะ
ร่วมครึ่งปีเลยนะ
ค่ะ
หกเดือนอะนะฮะถ้าเกิดว่าหายทันก็จะออกมาแจ้งอีกทีว่าจะลงประกวด
ค่ะ
รับสมัครวันไหนนะคุณแม่
ก็ใกล้แล้ว
จะโอ้โหหก
ก็แสดงไม่มาพูดอย่างเงี้ยก็คือไม่มา
เออหกเดือนเนาะหกเดือน
กระเท ยอ่ะชอบกระเทยแล้วก็ใจกระเทยนะ
อืม
กระเทยร้อยหาล้านลบกระเทยชอบแบบว่าเหวี่ยงแห
อืม <laughs>
เขาจะเอามงรองหนึ่งเวอร์มาทิ้งไหมล่ะ
เออ
เออเขามาได้ยังไงอ่ะพี่ยังงงเขาจะมาเหรอ
ครับ อืม
มงรองหนึ่งเวอร์นะสมัยก่อนเขาเคยมาครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ก็ปัดเขาตุ๊บ
อืม
เออแล้วเขาก็ไปมิสไทยแลนด์เวิลด์ไง
อืม
แล้วเขาก็ไปได้เป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์ไงแล้วเขาก็ไปได้รองหนึ่งเวิลด์ไง
อืม อืม
แล้วเขาจะมาอีกไหมอ่ะเออแล้วเขาพูดอย่างนี้เขาแสดงว่าเขาไม่มาไง
เพราะตำแหน่งเขา อืมเพราะว่าเพราะว่า
เออ
MUT มันจะรับสมัครเร็วๆนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องรักษาตัวอีกครึ่งปีเออแล้วจะมีการหายทันไหมเออ เออนั่นแหละนะฮะก็จะมีการรับสมัครเร็วๆนี้เราก็ให้กำลังใจนิโคลีนดีกว่านะครับรักษาตัวและไส้ติ่งไป <laughs> ให้หายไวๆนะเพิ่งผ่าไปด้วยนะครับ
เขามาเขาต้องคิดหนักกว่าผู้หญิงคนอื่น
อ่า
ถ้าเขามาแล้วเขาไม่ได้
ครับ
เขาเหมือนเอารองเวอร์มาทิ้งนะ
เออเหมือนลดลดเลยอะลดตำแหน่งเลยอะ
เอารองเวอร์มาทิ้งนะเหมือนเขาไปได้แกรนด์สแลมระดับโลกมาแล้วอะรองแชมป์รองแชมป์อันดับหนึ่งอะ
อืม อืม
แล้วเขาต้องมาลงนางงาม เวทีระดับประเทศใหม่
อืม
และถ้าเกิดเขาดันไม่ได้ขึ้นมา
อืม
หรือวันนั้นมันมีคนสวยกว่าเขาอะเก่งกว่าเขาอะ
อื ม อืม
เออมันมันเขาต้องคิดหลายตลบเลย
อันนี้ก็น่าคิด เออ อยู่ค้างฟ้าแบบนั้นดีแล้วไม่ต้องลงมาหรอกนะฮะ
สมัยก่อนนะมันก็มีนางงามบ้านเราเนี่ยแหละเวทีระดับประเทศนั่นแหละ
ครับ
ได้ตำแหน่งรอง รองระดับประเทศ
อืม
พอได้ตำแหน่งรองเสร็จปั๊บ
ยังไง
ตัวเองกับพี่เลี้ยงก็ยังพานางงามมาแต่งหน้าทำผม มาวิ่งโล่หากิน ในเวทีประกวด ต่างจังหวัด
เล็กๆน้อย
แล้วทีเนี้ยพี่เลี้ยงบางคนเขาจำได้
ๆอืม
เขาก็เอาเนี่ยไปให้ กรรมการดูว่านี่ได้รองระดับประเทศมาแล้ว
อืม มงใหญ่ไปแล้วนะ
ไม่มงใหญ่ได้รอง
อ๋อเวทีใหญ่ใช่ไหม
แต่แต่เวทีใหญ่ระดับประเทศเนี่ยเนี่ยได้รองมาแล้วยังมามาหากิน
เออ เอออ่ะ มาทำไม
มาทำไมอีก
เออ
ทำไมไม่เปิดโอกาสให้เด็กใหม่ๆ
อ่าพี่เลี้ยงคนอื่นก็ไม่พอใจ
เขาก็ walk out เขา
ไปฟ้อง
walk out
เออ
พี่เลี้ยงนี่ก็ไม่ได้นะเขา walk out นะ
เออ
แล้วก็ลูกสาวดิฉันซึ่งเขาตายไปแล้วเนี่ย
อืม
เคยเคยได้ตำแหน่งทิฟฟ้า แล้วก็ไปอยู่เมืองนอกนะฮะไปทำมาหากินที่เมืองนอกนะฮะ
อืม อืม
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ย พี่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้พี่เลี้ยงหรอกมันก็ยังอยากประกวดไง
อืม
แล้วไปได้ตำแหน่งใหญ่จากเมืองนอกแล้วอันดับหนึ่งของโลกมาแล้วอะ
ครับ
ก็มาแต่งหน้าทำผมลงประกวดเวทีตามผับตามบาร์
อืม อือฮึ
ทีนี้พี่เลี้ยงก็จำได้ไงเอานี่อีนี่นี่
ครับ
มึงได้ระดับโลกมาแล้วมึงยังมาลงประกวดเวทีหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นห้าสามพันอีกเหรอ
เออ
เขา walk out
ครับ
เขาใช้วิธี walk out
อืม
เพราะว่าอ๋อถ้าเกิดอีนี่มาก็ให้มันประกวดคนเดียว
อืม
นางงามคนอื่นก็ walk out ก็เหลือแต่นางตัวตัวนางงามที่ เอ่อของที่ได้ระดับโลกประกวดกับพวกนางงามพยายามสวยให้ประกวดรวมกัน
อืม อืม อืม
สรุปสุดท้ายเจ้าของงานต้องเดินไปบอกบอกว่า ให้ออกจากการแข่งขัน
อืมเพื่อให้คนอื่นอยู่ต่อ
เพราะว่า ถูกต้องให้อีกประมาณสามสิบคนอยู่ต่อ
อา
คือมึงได้ระดับประเทศไปแล้วระดับโลกไปแล้ว
จะมาทำไม
มึงเออมึงจะมาทำไมอีก
เออ
มีมันมีจริงๆ
ครับ
เมื่อวานนั่งคุยกับแม่อุ๊บอะแม่อุ๊บบอกเลยว่าบางคนได้ลองลองสามลองสี่เวทีนางสาวจุดๆๆมาแล้วอะ
อืม
ยังไปเดินสายอยู่แถวอยุธยาเดินสายอยู่แถวสระบุรีแล้วพี่เลี้ยงเขาจำได้อะ
อืม
ต่อให้แต่งหน้าใหม่ทำผมใหม่เขาก็จำได้ว่าเป็นมึง
อืม
เขาก็เรียกมาถามเลยว่ามึงจะมาทำไมอีกอะ
อืม
ไม่เปิดโอกาสให้เด็กล่ะ
ใช่
เออ
เวทีมันคนละระดับแล้วเออ
มันสุดทางตันของนางงามแล้วถ้าเกิดเราขึ้นเวทีระดับประเทศแล้วเนี่ยมันคือถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้เข้าห้าเนี่ย
อืม
หมายความว่าเรายังลงเราเข้าสิบเนี่ย แล้วเรายังมาลงประกวดได้อีก
ครับ
แต่เมื่อเราได้ตำแหน่งไปแล้วเนี่ย เข้าห้าคนสุดท้ายเมื่อก่อนมันมีห้าตำแหน่งนะคะห้าคนสุดท้ายแล้วได้ตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วประกาศถ่ายทอดสดในเวในช่องช่องหนึ่งไปแล้ว
อืม เออ
แล้วมึงจะมาเดินสายเวทีเล็กๆอีกเนี่ย
อืม
พี่เลี้ยงก็ไม่เอากันเออเขาถือว่าเอามาแล้วอะไรอ่ะมาทำไมเป็นโอมยอมไหมอ่ะ
ครับ เออ ไม่ยอมสิ
เออเป็นโอมทำไงแก้ผ้าเลยเปิดกีตรงหน้ากรรมการเลย
มัน ไม่ใช่ เราก็ไป ป บอกเขานั่นแหละ ประท้วงอะแหละ มันคนละระดับไง
มันเคยมีไงเวทีกระเทยก็จะมีบ่อยเวทีกระเทยตามสายภาคอีสานนะได้ระดับประเทศไปแล้วได้ลองแล้วก็ยังไปเดินสายประกวด
เออ อืม
แล้วก็พอตัวเอง แล้วพอตัวเองไม่ได้
อืม
ตกรอบแรก
อืม
คือเขาก็ให้ประกวดไงแต่เขาปัดตกรอบแรกไปอาละวาด
ครับ
หน้าโต๊ะคณะกรรมการ
อืม
ที่หนึ่งนี่จะมาตกที่หนึ่งจะมาตกเวทีเล็กๆอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เออ อันนี้ยังดีนะแค่พูดอย่างเงี้ยบางคนคุณผู้ชมใช่ไหมมันแก้ผ้าเลยอ่ะ
อืม เออ โอ้โฮ
มันแก้ผ้าเดินเลยว่ะแล้วไม่พูดว่าอะไรไหมไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
อืม
กระเทย
ครับ
มีพี่เคยเห็นแก้ผ้าเลย
ต้องอย่างงั้น
แล้วมันเอาถ้วยรางวัลทุ่มลงมาเลย
อืม
ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
ไม่ต้องประกงประกวดมาแล้ว
เออเขาเนี่ยเขาเรียกว่างานไฟไหม้แล้ว
เออ อา
จัดไม่ได้แล้ว
ต้องมาคุย
เขาก็เลยต้อง
โละ จบ
ไม่ได้ไม่ได้ให้เอาเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่หรือ
เออ
บางเวทีมีเด็กล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว
อา
เช่นเด็กในพื้นที่
ลูกท่านหลานเธอ
อ่าลูกอบต
เออ
ลูกสส เมียน้อยสส
เออ อ่า
เมียน้อยอบจ
พวกนี้ก็เป็นกรรมการทั้งนั้นนะ
เออแล้วก็มีฮัลโหลเข้ามาบอกว่าเออให้คนนี้คนนี้คนนี้นะเดี๋ยวกูให้มึงจัดนะแต่ต้องให้อีนี่อีนี่ได้นะ
อืม
แต่อีเด็กเมียน้อยพวกนี้มันก็คือลักษณะคือโครงเป็นเมียน้อยไม่ใช่เป็นโครงนางงาม
อืม อืม
พอขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็ไปปัดคนสวยๆเขาตก
อืม
ก็เหลือแต่ลิงกะข้าง แล้วก็ชะนีปนมาบ้าง
อืม อืม
แล้วก็ไปให้คำตอบว่าเอาเฉพาะคนในพื้นที่ ถ้ามึงบอกว่าเอาเฉพาะคนในพื้นที่มึงต้องติดป้ายประกาศเลย
อืม
เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อืม
ในใบรับสมัครมึงติดหน้าจังหวัดมึงเลยหรือติดที่กิ่งอำเภอมึงเลย
อืม
ว่า เฉพาะคนในพื้นที่นะคะ
อืม
คนนอกพื้นที่ไม่ต้องสะเอะเข้ามานะคะเพราะว่ากูล็อกมงไว้แล้ว
เออ
มึงก็ประกาศอย่างนั้นไปจบ
ก็จะคนอื่นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองมา
เออแต่มันเคยมีนางงามระดับจังหวัดอันดับต้นๆของเมืองไทยนะ
ทำไมอ่ะ
เมียน้อยสอสอ
อืม
หลุดห้าไปแล้วนะ
อืม
ต้องเอาอีกคนที่อยู่ในห้าหลุดไปแล้วก็เอาอีเมียน้อยเนี่ยเข้ามาใหม่
อืม
แล้วให้มงใหญ่
อืม
เมียคนเนี้ย ตอนนั้นนี่สสคนนี้เป็นรัฐมนตรี
อืม
เขาว่ากันว่านะ
อืม
อีเนี่ยพูดจาเพ้อเจ้อไปเรื่อย
อืม
เนี่ย เมียน้อยมาประกวดไง
ล็อกไปเลย
เออแล้วก็หลุดไง
อืม
หลุดไม่เข้าห้าง ยกมือหาผู้ยกสายหูผัวให้ผัวโทรหาผู้ว่าเลย
อืม
ผัวโทรหาผู้ว่าเลยอ่ะ
ก็เลยเข้ามาอีก
ต้องเอาอีกคนหนึ่งออกไปที่เขาสวยอ่ะ
อ่ะแล้วเขาให้ผลการกลับมาเพราะอะไรผิดพลาดคิดคะแนนผิดเหรอ
อารมณ์ โอ้ยโอ้ไม่ต้องไปห่วงความตอแหลของคนมีหมด
เออ <laughs> เออ
มึงไม่ต้องห่วงมึงไม่ต้องห่วงความตอแหลของคนมีหมด
เออ เออ
เนื่องจากเรารวบรวมคะแนนผิดรวบรวมอันเนื่องจากฝ่ายฝ่ายรวบรวมคะแนนเนี่ยกดเลขผิดมันโยนขี้โยนไส้ให้ชาวบ้านเขาก่อนมันล้ำได้หมดโอ้ยมึงจะรวมคะแนนผิดหาอะไรล่ะพอเอาไปจริงๆมึงก็ไม่ได้กดคะแนน
อืม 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 ครับ อืม
มึ <laughs> งกดเฉพาะชื่อ
อืม
อืม
ใครเข้าใครเข้าใครเข้า
เอ อ
ใครตกใครตกใครตก
มึงกดเฉพาะเขียนเฉพาะหมายเลขเอ
เออ
อ พี่ยังรู้เลยบางทีไปต่างจังหวัดบางที่อ่ะ เอ้ยทำไมคนนี้ไม่ได้วะทำไมอีนี่กูไม่ได้ให้คะแนนทำไมเข้ามาวะ อ๋อ จ่ายตังค์ จบ
ล็อกแล้ว
ล็อกสเปค
เออล็อกเลยนะฮะอ่ะนะครับเราไปดูนี่ดีกว่าครับวงการดาราก็มีเรื่องเมาส์กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับใครเอ่ยนะฮะดาราวงเล็บเขาบอกวงเล็บนะเหมือนดังอัพค่าตัวหลักแสนนะครับมีประเด็นร้อนผุดขึ้นมาให้ขาเผือกได้ตาลุกวาวกันอีกครั้งสำหรับนะฮะเพจเจ๊มอยร้อยแปดแล้วก็มาเขียนข่าวเมาส์ในวงการบอกว่า
จบ นะคะ ก็เด็กในเด็กใน
ได้ออกมาหย่อนระเบิดลูกใหม่แบบงงๆอะไร
เด็ก เดี๋ยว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 เจ๊มอยร้อยแปดก็เด็กในตึกเขานั่นแหละ
ก็ปล่อยเขาจะอ่านข่าวนี่แม่ต้องฟังก่อน
คนโง่เท่านั้นที่อ่านข่าวอีนี่นะ
เออไม่เป็นไรนะฮะเราอ่านได้นะครับได้ออกมาหย่อนระเบิดลูกใหม่แบบงงๆนะฮะจากการแชร์ข่าวนางสาวนางงามนะฮะสาวอิงฟ้ากับดราม่าที่บอกเขาขึ้นค่าตัวที่เรานำเสนอไปตอนแรกนะฮะแล้วคราวนี้หลังรับตำแหน่งเนี่ยนะฮะก็มันมีเรื่องอิงฟ้าโยงไปโยงมาปุ๊บคราวนี้เองเนี่ยภายใต้การนำเสนอข่าวของคุณอิงฟ้าขึ้นค่าตัวมันก็มีแคปชั่นบอกมาว่ากลับแปลว่ามีประเด็นให้คนสงสัยบอกเฮ้ย ใครเนี่ยมีคนคนหนึ่งนะที่ลากชื่อว่าของคุณแพท ณปภาเนี่ยมาเกี่ยวด้วยนะฮะแต่คุณแพทไม่ได้ขอขึ้นค่าตัวนะเขาบอกว่าค่าตัวอิงฟ้าเนี่ยลูกสาวกูหลักแสนหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เรารู้มีดาราเหมือนดังคนหนึ่งขึ้นค่าตัวหลักแสนนำหน้าแพท ณปภาไปแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งหลังงานนี้บอกเฮ้ยใครหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่บางคนบอกจะลากแพท ณปภามาเกี่ยวข้องทำไมบางคนบอกโยงเก่งมากเลยโยงมั่วซั่วไปหมดเลย
ทำไมต้องลากแพท ณปภาเธอไม่รู้เรื่องอีกเหรอเพราะแพทณปภาทำรายการอยู่ช่องของเขา
อะไรอ่ะ อืม ไม่เขาสงสัยว่าใคร
ไม่ต้องไปสงสัยหรอก
อ้าว
ฉันกับไทยรัฐไม่อ่านข่าวของเขา
อืม แล้ว
มันเป็นข่าวของคนในตึกเขาหมด
อืม
เขารู้กันหมดว่าใครเป็นคนเขียนชื่ออะไรเขารู้หมด เขารู้กันหมดแล้วนักข่าวเขารู้กันหมดแล้ววันนั้นฉันคุยกับแจ็คฉันแจ็คมันเล่าหมดเลยว่าเนี่ยเนี่ยคนนี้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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ๊คนนี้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 
อือฮึ อืม
มีคำสั่งให้เขียนเฉพาะอย่างนี้อย่างนี้
อืม
จบ ฉันถึงไม่อยากอ่านไง
อ๋อตอนนี้จะไม่อ่านข่าวเจ๊มอยแล้ว
ไม่อ่านมาตั้งนานกันแล้ว
อืม
ไม่อ่านมาตั้งนานแล้ว
อืมโอเค
คำว่าลากแพท ณปภาทำไมต้องมีคำว่าแพท ณปภาทั้งที่แพทไม่ได้เกี่ยวข้อง เขาทำรายการอยู่ช่องนี้
อ่า
ทำกับนี่ไง
อืม
อืมเขาทำคู่กันไง
อืม ก็คงแค่สงสัยว่าดาราเหมือนดังคือใคร
ไม่ต้องสงสัยการเขียนอักษรย่อเนี่ยโอมจำไว้เลยหลักนะหนึ่ง
อืม
ต้องเขียนเฉพาะคนดัง
อืม
นางเอกพระเอกเท่านั้นถ้าต่ำกว่านั้นอย่าไปเขียน
อืม
ยกเว้นมันค้ายากับมันมันค้ายากับมันไปข่มขืนคนแต่มันอยู่ในวงการบันเทิงอันนั้นพอยังพอยังพอยังเป็นพอที่จะเป็นช่องที่จะเขียนได้
อืม
แต่หลักของการเขียนอักษรย่อพี่เต๋าบอกหลายครั้งบอกเป็นสิบปีแล้วหนึ่งต้องเป็นเรื่องราวของพระเอกนางเอกเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนต้องเป็นเรื่องราวของพระเอกนางเอกเท่านั้น บางคนเนี่ยอยู่มาหลายปีก็ยังเขียนอักษรย่อไม่เป็นนะคะบางคนก็ถูกออเดอร์บางคนก็ถูก ใบสั่งมาว่าให้เขียนเชียร์ คนนี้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 ในสังกัดของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนักข่าวเนี่ยเวลาเขาอ่านอักษรย่อเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยเขียนเป็นอีนี่เขียนไม่เป็น
อืม
อีเนี่ยเขียนเชียร์ค่ายตัวเอง นักข่าวเขาจะรู้กัน นะฮะ การจะเขียนอักษรย่อไม่ใช่อยู่ๆพี่เต๋าจะจะลุกขึ้นมาจะเขียนอักษรย่อ ไม่ใช่หนึ่ง พระเอกนางเอกจะเป็นเป้าหมายแรกที่ต้องเขียนถ้ามีเรื่องราวที่ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไปสัมภาษณ์ได้แต่เป็นเรื่องราวแบบ exclusive ในกอง ต้องพระเอกนางเอกเราจะไม่เขียนเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นางร้ายเราไม่เขียนเพราะไม่มีใครรู้จัก สอง ต้องระบุที่มา ช่องเลขกี่ตัว ลักษณะ อักษรย่อต้องย่อมาให้เขาเลยอันนี้คือของจริงแต่ถ้าบอกดาราคนหนึ่งเนี่ยไปลดค่าตัวขึ้นกับเขาคนนั้นโดยโอ้ยแพงแพงกว่าเด็กในช่องกูแล้ว จบ นั่นคือการโปรโมทค่ะเราต้องแยกเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีประชาสัมพันธ์แปลกๆเขียนให้ให้เป็นข่าวดังแล้วว่าเสร็จปั๊บนักข่าวรุ่นใหม่ๆบางทีหาข่าวไม่ทัน น้องๆเขาหาข่าวกันไม่ทันเขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะน่าจะเป็นคนนี้บก.ก็เป็นบก.คนรุ่นใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานพี่เป็นเหลนเป็นโหลนพี่เต๋าแล้ว ก็ไม่ต้องสืบแล้วทีนี้ก็ไปสัมภาษณ์สิไปสัมภาษณ์สินี่ก็ได้กระแสพอไปสัมภาษณ์ก็มี backdrop รอแล้ว มี backdrop ช่องรอเรียบร้อยแล้วสัมภาษณ์ยังหรือเปล่าเนี่ยไม่อยากฟังเยอะ ค่ะเตรียมกับคนเขียนเรียบร้อยแล้วจบ มุกนี้เขาใช้มายี่สิบกว่าปีแล้วเขาเลิกใช้กันแล้ว หลักของการเขียนอักษรย่อของทีวีพูนี่ก็ขึ้นเลยหนึ่งต้องพระเอกนางเอก ยกเว้นแต่ถ้าเกิดไม่ดังมากแต่ไปมีคดีข่มขืนฆ่ากันตายลักทรัพย์ อย่างเงี้ยยังย่อได้เพราะว่ามันมีมีมีกับการถูกฟ้อง
อืม
ยังย่อได้พิธีกรก็ต้องเป็นพิธีกรชื่อดังเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของการเขียนอักษรย่อต้องลำดับแรกเลยที่คุณจะต้องเขียนคือพระเอกนางเอกถ้าไม่ใช่พระเอกนางเอกคุณอย่าไปเขียน เพราะว่าคนเขาเดาไม่ถูก คนเขาเดาไม่ถูก แล้วเขียนเนี่ยพระเอกคนนี้นางเอกคนนี้แอบไปกินกันบริเวณนี้บริเวณนี้แล้วเวลาเนี่ย ทำไมข่าวนี้ทำไมมึงไม่เขียนล่ะ ของช่องมึงอะ เนี่ย ของช่องมันเลยนะ แล้วเขารู้นักข่าวเขารู้กันทั้งหมดนะ เดี๋ยวให้อมอ่านนะ แต่ไม่อมไม่ต้องอ่านแล้วกันอมดูแล้วกันแล้วกัน นะเดี๋ยวอมดูแล้วกันเนี่ยของช่องเขาเลยเขาไม่เขียน อู้แต่หล่อเชียว ไหนวะ ของช่องเขาเลยเขาไม่เขียน แจ็คกะลีนกับพี่คุยกันทุกวัน แจ็คมันบอกหมดว่าคนเขียนชื่ออะไร ทำงานมากี่วันไอ้แจ็คมันเล่าหมด แป๊บหนึ่งนะคะ ช้าจังทำไมมือถือฉันมันช้ามากเลยอ่ะมันเกิดจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันก็จ่ายเงินแล้วนะ เนี่ยช่องเขาเนี่ยเนี่ย ไม่เห็นเขียนนะ
อืม อันนี้เรานำเสนอไปแล้ว
ไม่ไม่ทำไมเขาไม่เขียนอ่ะ เพราะว่าเป็นเด็กของช่องเขาเขาไม่เขียน เห็นไหมล่ะ เขาไม่เขียนเห็นไหมล่ะ
อืม
เออ เวลาเขียนต้องเขียนพระเอกนางเอกอย่าไปเขียนคนอื่น เด็กไม่รู้เอ้ยอะไรอ่ะ ไปอ่านกัน ไม่ได้ไม่ใช่ทุกคนจะได้จับปากกาเขียนอักษรย่อการเขียนอักษรย่อเขามีทริคหมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องเขียนประมาณไหนเขียนยังไงไม่ให้ถูกฟ้อง อืม
อืม
แล้วเขียนยังไงให้จากกลายจากกลายเป็นจำเลยให้พลิกกลายเป็นโจทก์ได้เขาจะเขียนอย่างนี้กัน นะคะเพราะว่ามันฟ้องกันไม่ได้นะคะ อ่ะ
พักเบรกดีกว่าพักเบรกดีกว่า
หมดแล้วใช่ไหมลูกอ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะขมิ้นชันตาบีจีนะฮะอย่างที่บอกไว้คุณผู้ชมนะฮะอันนี้ก็คือขายดีรองจากกาแฟเลยนะ เมื่อเช้าลงไปถาม call center เขาบอกรองจากกาแฟเลยนะฮะแล้วก็ที่ขายแข่งกันมาอีกอันนึงก็คือยาสีฟันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเบรกหน้ายาสีฟันช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างลูก
อ่ะจัดเลยนะครับหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลด้วยกันกับขมิ้นชันตรา บี จี กระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับซื้อห้ากระปุกราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนใครสนใจนะครับอยากจะติดต่อโฆษณานะฮะกับรายการเราเม้าส์มันส์คันปากโทรได้เลยเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ